ท่านดรน้ำแท้มีบุญสล่างครับท่านเป็นเลขานุการของรองอัยการสูงสุดครับ ท่านอัยการครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณมนตรี
ครับ เอ่อเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังพร้อมๆกัน สั้นๆตามนี้นะครับว่าทางสำนักงานอัยการสูงสุดเนี่ยมีหนังสือเอ่อเป็นแนวทางปฏิบัติไปถึงพนักงานอัยการนะครับเรียกว่าทั่วประเทศเรื่องวิธีการปฏิบัติ ในการดำเนินคดีกับผู้ขับรถขณะเมาสุราแล้วก่อให้เกิดอันตรายแก่ชีวิตทรัพย์สินของผู้อื่น โดยนัยยะก็คือว่าถ้าเกิดว่า เห็นว่าผู้ขับขี่คนนั้น มีพฤติการในการขับรถที่ ฉวาดเฉวียว หรือใช้นัยยะว่าไม่คำนึงถึงความปลอดภัย หรือความเดือดร้อนของผู้ที่ขับรถร่วมทาง ก็ให้พนักงานอัยการแจ้งข้อกล่าวหาในความผิดดังกล่าวก็คือการขับรถโดยไม่ขับขี่หรือไม่ขับขออภัยขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยเนี่ยแหละครับแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มได้แล้วก็ ให้ริบรถ กรณีดังกล่าวได้ด้วย เรียนถามท่านอัยการครับที่มาที่ไปของวิธีคิดแนวคิดนี้อันดับแรกเราเคยมีนโยบายเรื่องการหรือมีข้อกฎหมายเรื่องการริบรถไหมครับ ท่านน้ำแท้ครับ
ปกติแล้ว คดีเช่นคดีประมาททั่วๆไปนะครับเช่นขับรถชน คน ตายบาดเจ็บหรือรถหรือทรัพย์สินคนอื่นเสียหายเนี่ย ก็ไม่มีมาตรการในการ ไม่มีบทบัญญัติให้ริบรถนั้นนะครับ
ครับ
ริบรถนั้นเว้นแต่ว่าอันนี้เป็นคดีทั่วไปนะคดีเว้น เว้นแต่ว่า ตั้งใจเอารถคันนั้นเนี่ย ขับทับคนตาย ใช้เป็นทรัพย์ในการทำร้ายคนเช่นเดียวกับอาวุธปืน
ครับ ครับ
เช่นนี้เนี่ยเราจะริบด้วยเหตุที่ว่ารถคันนั้นเนี่ยเป็นรถที่
อืม
ใช้ในการกระทำความผิด
ครับ
เป็นทรัพย์ที่ใช้ในการกระทำผิดอันนี้เป็นคดีทั่วไปนะ
ครับไม่ใช่เมา
แต่พอเรามาบอก
อ่า
ครับพอเรามาโบกพฤติการของการเมา
ครับ
อ่ะเราเราเราก็พูดถึงเรื่องคดีจราจร
อืม
จราจรเนี่ยปกติขับรถเมา
อืม
ก็ไม่ริบครับไม่ริบเพราะว่ากฎหมายไม่ได้ไม่ได้ให้ลงโทษริบ
ครับ
จะเป่าแอลกอฮอล์เมาก็ก็ก็ปรับลงโทษไปถูกไหมครับ
ครับครับ
ทีนี้พอมาพอเมาแล้วขับแล้วไปชนคนตาย ชนคนตาย
ครับ
ครับ อัยการก็เลยบอกว่า ให้ หนังสือเวียนฉบับนี้ก็เลยบอกว่าให้อัยการทั่วประเทศเนี่ยดูซิว่า คนที่เมาขับแล้วชนคนตายคนบาดเจ็บหรือทำให้ทรัพย์สินเขาเสียหายเนี่ย คนคนนั้นอ่ะที่เมาเนี่ยนะ เขามีพฤติการในการขับรถอย่างไร
อืม
เช่น ฉวัดเฉวียนขับเร็ว
อืม
ขับฝ่า ฝูง
อืม
กลางตลาดขับ ผ่าไฟแดงขับผ่า ทางม้าลายอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ถ้ามีพฤติการเหล่านี้ให้ริบรถครับให้สั่งให้เจ้าหน้าที่พนักงานสอบสวนเนี่ย นอกจากเมาแล้วขับแล้วเนี่ยยังต้องแจ้งข้อหาตามพรบจราจรแก้ไขใหม่ปีหกห้าคือมาตราสี่สิบสาม
อืม อืม
วงเล็บสามในเรื่องของการขับรถโดยไม่คำนึงถึงชีวิต
อืม
ร่างกาย
อืม
ความปลอดภัยของผู้อื่นครับ
อืม ผม ชวนท่านผู้ฟังคิดย้อนกลับไปครั้งหนึ่งราวๆ หกถึงเจ็ด เดือนที่แล้วมีรถ ยี่ห้อเทสลาคันหนึ่งนะฮะที่ขับอยู่บนทางด่วน แล้วก็ไม่ได้เมาสุราแต่ว่าเข้าใจว่ามีประเด็นกับคู่กรณีที่ขับรถมา
ครับ
บนท้องถนนแล้วไปขับลักษณะเหมือนปาดหน้าซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ แล้วก็
ครับ
ถึงที่สุดคดีก็ขึ้นสู่ศาลอันนั้นคือศาลสั่งริบรถเลยนี่พอจะใกล้เคียงกับคำที่ท่านอัยการว่าเมื่อสักครู่ไหมครับว่านี่เป็นความผิดตามพรบจราจรอยู่แล้วกรณีที่ไม่ได้เมาหรอกเคสนี้ไม่ได้เมาแต่ว่ามีพฤติการขับขี่ที่ไม่คำนึงถึงความปลอดภัยนี่ริบรถได้เลยแบบนี้ไหมฮะ
ครับครับจริงๆแล้วใน พฤติการในคดีนั้นเนี่ยทาง เป็นสาเหตุเลยครับเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณหมอแท้จริงสิริพานิช
อืม
ประธานมูลนิธิเมาไม่ขับเนี่ย โทรมาปรึกษาผมว่าทำไมคดีขับรถเนี่ยฉวัดเฉวียนแค่นี้ยังริบเลย
ครับ
ทำไมเมาชนคนตายมันโหดกว่าอีกทำไมไม่ริบ
อืม
ผมก็เลยบอกว่ามีโอกาสเป็นไปได้
อืม
ท่านก็เลยทำหนังสือถึงสำนักงานอัยการสูงสุดให้ช่วยพิจารณาทางสำนักงานอัยการสูงสุดจึงตั้งคณะทำงานขึ้นพิจารณาเรื่องนี้ซึ่งซึ่งจริงๆคณะทำงานก็ไม่ได้มีผมอยู่นะครับ
ครับ
แต่ว่าผมก็ทราบว่าเขาทำงานกันอย่างไร โดยสรุปก็คือว่าที่ศาลริบรถในเทสลานั่นนะเป็นเพราะว่า ศาลใช้พรบจราจร
อืม
ว่าเป็นพฤติการขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยชีวิตร่างกายผู้อื่น
อืม
เห็นไหมครับว่า ยังไม่ทันเกิดผลความตายความบาดเจ็บหรือทรัพย์สินใครเสียหายเลย
ครับ
แค่พฤติการอย่างเดียว ศาลก็ริบแล้ว
ครับ
ผมก็เลยตอบคุณหมอแท้จริงแต่ว่าโอเคถ้ามีพฤติการแล้วบวกความตายด้วยเนี่ย
อืม
มันต้องเป็นไปได้สิครับที่จะต้องริบรถ
ครับ
ทีนี้หนังสือเวียนฉบับนี้จึงมีใจความว่าถ้าอัยการได้รับสำนวนที่มีความที่มี เมา
อืม
ขับแล้วมีคนตายมีคนบาดเจ็บหรือทำให้ทรัพย์สินใครเสียหายนะครับ
อืม อืม
ให้อัยการพิจารณาให้ละเอียดรอบคอบว่าผู้ขับเนี่ยมีพฤติการอย่างไร
ครับ
พฤติการที่ว่าก็คือ ฉวัดเฉวียนผ่าไฟแดงไม่รอคนตรงทางม้าลายหรือขับเข้าไปในฝูงชนอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้ามีพฤติการแบบนี้ด้วยมันก็จะเป็นไปตามแนวคำพิพากษาแนวที่เราเคยยึดมาแล้ว
อืม
ก็เลยให้ยึด
อืม ครับ
ให้ยึดรถคันนั้นเอาไว้
ครับ
เพื่อรอการริบ
ครับ
รอการริบครับ
ครับ
ก็คือให้ให้ให้คำนึงถึงเรื่องนี้ด้วยแปลว่าต่อไปนี้เนี่ยใครที่คิดว่าตัวเองเมาขับชนตายแล้วไม่ริบเนี่ย ไม่เสมอไปแล้วนะครับอัยการเขาจะไปดูพฤติการคุณด้วยว่าคุณมีพฤติการขับอย่างไร
อืมอืม อืม อืม อืมอืม
ครับ ทีนี้เมาขับอย่างเดียวเนี่ยเรายังไม่ถือว่าเป็น ที่จะริบได้เพราะว่า
อืม
เมาเพราะว่าเมาขับบางทีเขามีความจำเป็น
ครับ
หนึ่งอาจจะเมาขับแต่ยังไม่ก่อให้เกิดความเสียหาย
ครับ
กับใคร
ครับ
อันเนี้ย การลงโทษริบรถเขาเลยมันก็จะรุนแรงเกินไป
อืม
ใช่ไหมครับอันนี้ก็คือในแนวต่างประเทศหรือ เมาขับแต่เขามีความจำเป็นที่ต้องขับมาเช่นยกตัวอย่างว่า
อืม
ตัวเองเมา อยู่แต่ว่าญาติดันป่วยกระทันหันมีตัวเองเป็นคนขับรถได้อยู่คนเดียว
ครับ
ก็ต้องเอาญาติใส่รถขึ้นมาเพื่อไปโรงพยาบาลอย่างเงี้ยแล้วไปโดนตำรวจจับก็หาเมาขับ
ครับ ครับ ครับ
อย่างเนี้ยก็ถือว่าการจะริบรถเขาก็โหดร้ายเกินไป
ครับ
แต่นั้นการจะเมาขับแล้วจะริบรถมันต้องมีพฤติการ
อืม
ครับจริงๆลำพังพฤติการของความไม่คำนึงถึงความปลอดภัยเนี่ยศาลก็เคยริบแล้ว
ครับ
ครับแต่แต่
อืม
คุณมนตรีลองคิดตามนะครับว่าเมา ขับชนคนตายแต่ในเนื้อหาสำนวนเนี่ยไม่มีเรื่องพฤติการว่า
อืม
ขับแบบไหนขับชวัดเฉวียนยังไงมีแต่ว่า เมาขับชนคนตายอย่างเดียว อย่างเนี้ยมันก็เลยขัด
อืม
สิ่งที่หายไปก็คือพฤติการ
อืม
ก็เลยให้อัยการไปค้นหาพฤติการที่ว่า
อืม
คุณมีพฤติการไม่คำนึงความเดือดร้อนไหมขับเร็วเกินไปไหมขับชวัดเฉวียนไหมขับผ่าไฟแดงไหมขับเข้าไปในฝูงชนหรือเปล่าขับอ่าอ่าชนคนบนทางม้าลายหรือเปล่าอะไรเหล่านี้
ครับ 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 ครับ
ถ้ามีพฤติการด้วยกันริบมันซะเลยครับจะให้อัยการใช้ความรอบคอบแล้วก็ตรวจ
อืม อืม อืม
ตรวจทานแล้วก็ค้นหาความจริงมากยิ่งขึ้นครับ
ครับ อันนี้อธิบายเคลียร์ประเด็นกับท่านผู้ฟังให้ฟังอย่างที่ท่านอัยการพูดเมื่อสักครู่ว่า บางทีคนเมาเนี่ยหรือเมาแล้วมีเหตุจำเป็นหรือยังต้องขับได้เนี่ยอันเนื่องมาจากคำว่าคำว่าเมาเนี่ยมันอาจจะเป็นในลักษณะที่เป็นคำกว้างๆอย่างเช่นเราที่เราเห็นฟังข่าวดูข่าวเนาะว่า เมาแล้วขับเนี่ยเนาะแต่ว่าในในในกฎหมายเนี่ยเวลาที่คุณจะถูก ถูกจับในข้อหาเมาแล้วขับเนี่ยมันหมายถึงปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดที่มันเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้
เกินห้าสิบครับมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ครับ
อ่าคือเกินห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์คือบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยผมยังไม่เมาผมดื่มเบียร์หรือเครื่องดื่มมาแค่สองแก้วสองกระป๋องเนี่ยผมไม่เมาเอาละไม่มีคนเมาที่ไหนยอมรับว่าตัวเองเมา แต่ถ้าเกิดตรวจ วัดเลือดหรือเป่าแล้วเนี่ยพบว่ามันเกินห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ทางกฎหมายถือว่าเมาแล้วนี่นะอันนี้เรื่องอันนี้เรื่องที่หนึ่งนะ
ใช่
เพราะนั้นเนี่ยเวลาที่ด้วยนัยยะว่า <coughs> ทำไมเมาบางคนเนี่ย จึงไม่ยิบไม่ริบรถในทันที อาจจะขอยกตัวอย่างใกล้เคียงเพื่อถามท่านอัยการด้วยว่าเอาละเราเห็นในพฤติกรรมในกรุงเทพนะไม่มีใครคือส่วนใหญ่ก็เวลาเจอเมาแล้วขับส่วนใหญ่คือจะจะแบบเมาแล้วขับแล้วชนเนี่ยคือเมาเพียบแล้วล่ะอ่ะเมาเพียบแล้วนะครับน้อยมากที่จะแบบว่าเกินมาห้าสิบเอ็ดอ่ะสมมติว่ากฎหมายให้ห้าสิบนะ น้อยมากที่จะเกินมาห้าสิบเอ็ดมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เกินมานิดๆดีนะฮะอันนี้จะน้อยส่วนใหญ่ก็คือคือเพียบมาละ
ครับ
กับประเภทหนึ่งคือสมมติว่าอยู่ต่างจังหวัดอ่ะไปงานเลี้ยงไปงานบุญไปงานบวช แล้วก็
ครับ
ไปงานดื่มในงานเลี้ยงมาเนี่ยนะแล้วขับรถกลับมาแบบจะกลับบ้านแล้วเนี่ยนะกลับบ้านแล้วบังเอิญเจอด่านตรวจอ่ะขึ้นมาบนถนนหลักล่ะขึ้นมาถนนพหลโยธิน ขึ้นมาเพชรเกษมบังเอิญน่ะก็ก็ขับมาปกตินะยังไม่ได้ฉวัดเฉวียวเนี่ย
ครับ ครับ
นี่ ยังไม่ได้ชนใครด้วยนะแต่เมา
ครับ
อ่าอันนี้เป็นเหตุ ที่จะริบได้ไหมอ่า
ไม่ไม่ได้
อ่า
ไม่ได้เพราะว่าเขาไม่มีพฤติการ
ครับ
คุณมนตรีลองเปรียบเทียบ ระหว่างคนขับเมาแล้วขับตรงๆเรื่อยๆเฉมๆกลับบ้านนะ
ครับ ครับ
ก็เป็นคนไม่เมาเลยแต่ขับแซงซ้ายแซงขวาปาดหน้าปาดหลัง
อืมอืม
ครับอะไรมีโอกาสจะเกิดอันตรายได้มากกว่ากัน
น่าจะประเด็นหลังจากพฤติการ
<laughs> ไม่เมานะ
อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นเขาก็เลยดูพฤติการเป็นหลัก
อืม อืม
ครับพฤติการถือว่าร้ายแรงเพราะว่ามันมันมีความเสี่ยงกว่า
ครับ อืม
ครับ
แต่
มา
อืม
ความเมาเฉมๆขับช้าๆครับ
ครับแต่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 ก็ไม่ต้องไปคิดว่าหรือจะไปคิดในแง่ดีว่าเอาละถึงผมจะเมาผมขับชนคนตายแต่ผมไม่มีพฤติกรรมดังนั้นแต่หลักจิตวิทยาอย่างที่ท่านอัยการบอกว่าก็ลองคิดดูสิถ้าคุณไม่เมา เอ่อแล้วคุณบอกว่าคุณไม่เมาแล้วขับรถไม่หวาดเสียวแล้วคุณไปชนเขาได้ยังไงมันต้องมีพฤติการสักอย่างหนึ่งถูกไหมที่มันจะเข้า
อ่า อ่า
มันจะต้องมีพฤติการสักอย่างใดอย่างหนึ่งที่ ที่มาสู่เหตุแห่งแห่งอุบัติเหตุนั้น
การชนใช่
อ่าถูกไหมฮะอ่า
ทีเนี้ย มันมีประเด็นที่คุณมนตรีพูดมาเนี่ยเป็นเป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะมันมีประเด็นว่า
ครับ
เราเมาเราขับเฉมๆแต่ตามันลายไง
<laughs> นั่นสิ
คน
<laughs> ง่วงอ่ะแม่มาเริ่มง่วงแล้วเออ
คนเดินข้ามถนนธรรมดาธรรมดาเนี่ยไม่เห็น
อืม
เหยียบเขาตายแล้วไม่ได้ขับฉวัดเฉวียนอะไรเลยไปเหยียบเขาตายอ้าวสติ
อ่า อ่า
เมานะ คนตายด้วยนะ
อ่า
แต่พฤติการไม่มีอ่ะ
อ่าเดี๋ยวอย่างอย่างนี้ทำไมครับ
อ่ะเอางี้ทำไงก็ โดยศาลเนี่ยถือว่า ปกติแล้วการเมาแล้วขับรถเนี่ยถามบอกศาลแล้วก็กฎหมายเนี่ยเราตีความกันโดยอัตโนมัตินะ
ครับ
ว่าเมื่อไหร่ที่คุณเมาแล้วคุณขึ้นไปจับพวงมาลัยเนี่ยคุณประมาทแล้ว
อ๋อ
เมาไม่ควรขับรถ
อ่า
อ่าเพราะฉะนั้น แค่นี้ก็จะเป็นแค่เมาประมาทชนคนตายธรรมดา
อืม
ไม่มีพฤติการครับ
อืม
ไม่มีพฤติการ
อืม เมาโอเคก็ไปเมาเมาประมาทนะฮะเมาแล้วประมาท
เมาก็ถือว่าเป็นประมาทโดยอัตโนมัติครับ
ครับ คือก็คือก็ยังไม่ถึงเหตุแห่งการริบรถหรือเหตุแห่งการเสนออ่าไอ้ไอ้
ไม่ถึงเหตุแห่งการริบรถ อันนี้ขาดขาดที่หายไปคือขาดขาดพฤติการไป
ครับ ครับอันนี้เรากำลังพูดถึงการเสนอนะไปถึงศาลศาลท่านจะพิจารณาอย่างใดอย่างหนึ่งอีกอีกเรื่องหนึ่งถูกไหมฮะท่านอัยการฮะ
ใช่ใช่ใช่อ๋ออ่าเราก็ทำตามแนวเทียบเคียง
ครับ
เทียบเคียงว่าขนาด เอ่อเชื่อว่าริบแน่ๆถ้าเมา
อ่า
ขับ
อืม พฤติการอืม
คนตายแล้วมีพฤติการอีกขนาดเมาขับมีพฤติการยังริบเลยคุณมนตรี
ครับ
ถ้าเมาขับแล้วมีพฤติแล้วเมาขับมีพฤติการ
อืม อืม
มีพฤติการไม่คำนึงความปลอดภัยแล้วยังมีคนตายอีกทำไมจะไม่ริบล่ะ
ครับ ครับ
หนักกว่าเดิมอีกนะ
อืมอ่ะ
หนักกว่าเทสลาอีกนะ
อ่ะผมผมเทียบรถสามคันเนาะผมเทียบรถสามคันคุณผู้ฟังที่กำลังขับรถอยู่ฟังเราอยู่ในตอนนี้เทียบรถอยู่บนท้องถนนคันเดียวถนนสายเดียวกันนี่แหละสามคันคันแรกขับเร็วมากไม่เมานะชาวเวียดชาวเวียดเบียดซ้ายเบียดขวาเห็นคุณลุงคนนึงขับแล้วก็แกล้งซะหน่อยขับบาเสียวมากอันนี้ไม่เมานะ
ใช่ไหม ครับ
คันคันที่สองเพิ่งจะออกจากงานเลี้ยงอ่าเฉมๆมา
อ่า
ก็ขับ ตรงแนวมาเลยแหละเออตรงเด่งมาเลยไม่เมานะดื่มคืออาจจะดื่มสามแก้วแต่แน่นอนกฎหมายถ้าเกินห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ถือว่าเมาแล้วอ่าอันอันนี้ยึดตามกฎหมายกับคันที่สาม
ครับ
เมาด้วยแล้วก็ขับเอ่อรบกวนเพื่อนร่วมทางด้วย เนาะเพราะฉะนั้นเอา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 คันแรกเนี่ย
อ่า
ถ้าเป็นดังที่เราคุยกันเนี่ยแน่นอนถ้าดูพฤติการโดนแน่ๆต่อให้คุณไม่ไม่เมา
โดนแล้วครับ
อ่าแต่แต่แค่จะไม่โดนข้อหาเมาแล้วขับ
โดนแล้ว อ่าไม่โดนข้อหาเมาแล้วขับ
เพราะเพราะคุณไม่ได้เบียร์แอลกอฮอล์ เนาะ
ใช่แต่โดนข้อหาขับรถโดยไม่คำนึงความปลอดภัย
อ่า แต่โดนแต่โดนริบรถได้แต่เสนอริบรถได้
ริบรถตามพรบจราจรถือว่ารถนั้นเป็นทรัพย์ที่ใช้ในการกระทำความผิด
อ่าครับ ครับ แต่คันที่สองเพิ่งออกจากงานเลี้ยงที่เรายกตัวอย่างเนี่ยอันนี้โดนเมาแล้วขับแน่แล้วก็แล้ว
ครับ อ่าโดนเมาขับธรรมดา
อ่าแล้วก็ศาลอาจจะพิจารณาว่าการแล้วแม้ต่อให้คุณคิดว่าคุณระมัดระวังแค่ไหนก็ตามแต่คุณดื่มมาแล้วคุณมาขับจับพวงมาลัยเนี่ยคุณก็มีสิทธิ์ประมาทด้วยอ่าก็โดนไปสองเด้งไปแล้ว
อันนี้อันนี้โดนเมาขับเมาขับก็โดนแล้ว
เอาโดนเมาขับก็โดนแล้วอ่า
แม้ไม่แม้ไม่เกิดเหตุก็โดนแล้วครับ
ครับอันนี้โดนแน่ๆอ่าแต่ว่าจะริบรถไหมเนี่ยอยู่ในนี้นี่ยังไม่เข้าข่ายนะยกเว้นว่าจะ
อ่า ครับ ยังยังครับยัง
อ่ายังว่ามีพฤติกรรมและและประการที่สามเนี่ยโดนแน่ๆเมาขับแล้วก็ริบรถได้ด้วยคันที่สามเนี่ยนะฮะ
ชอเฉวียน
ครับ
แล้วทีนี้เกิดผลไหมเราต้องมาถามว่าเกิดผลไหม
ครับ
เกิดผลเกิดผลตายบาดเจ็บหรือทรัพย์สินเสียหายไหม
อืม อืม ครับ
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 ครับถ้าถ้ามีเนี่ยมันก็ถือว่าอ่ามันทำมันมันมันเป็นพฤติการที่ อ่าต้องถูกลงโทษหนักขึ้น
ครับ
ครับ
ครับท่านท่านครับหนังสือฉบับเนี่ยเราเพิ่งไปแถลงข่าวมาเมื่อวันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมานะแถลงข่าวเมื่อสิบเจ็ด
ครับ
ย้อนหลังไปถึงหนังสือท่านที่ชมออนไลน์อยู่ก็จะเห็นหนังสือที่ผมถืออยู่ในมือเนี่ยลงวันที่หกมิถุนาก็คือเดือนนี้แหละครับ ท่าน
เก้าไหมครับเก้า
เอาวันที่เก้ามิถุนาขอไปฮะวันที่เก้านะท่านจุมพลพันธ์สำริดรองอัยการสูงสุดปฏิบัติราชการแทนอัยการสูงสุดซึ่งส่งถึง
เก้าครับ
รองอัยการสูงสุดผู้ผู้ตรวจการอัยการอธิบดีอัยการอธิบดีอัยการภาคอัยการพิเศษเลขานุการอัยการสูงสุดเลขาธิการสถาบันนิติวัฒน์ทั่วประเทศคำถามคือ
ทั่วประเทศแหละครับ
เริ่มปฏิบัติยังไงมีผลย้อนหลังแค่ไหน
มีผลทันทีครับ
อืม
มีผลทันทีที่หนังสือนี้ถึงตัว
ครับ
วันที่ลงครับ
อืม
วันที่ลงแล้วก็เวียนออนไลน์แล้วก็รู้กันหมดแล้วครับ
อืมอืม
รู้วันนั้นเลยครับวันนั้นก็รู้กันเลยครับ
ครับ ครับ เอ่อถ้ารถนั้นไม่ใช่ของผมทำไงท่านอัยการ
ครับ
หรือผมให้เพื่อนไปยืมเนี่ยไปนั่งกินข้าวอยู่ด้วยกันแล้วเพื่อนเอ้ยแวะไปร้านสะดวกซื้อใกล้หน่อยซื้อเพิ่มร้านข้าวต้มไม่ขายแล้ว แล้วก็เอารถคันนี้ไปขับแต่เป็นรถผมนะ
อืม
แล้วไปเกิดเหตุเนี่ยเราก็ริบรถเนี่ยแล้วผมทำไงอ่ะผมต้องไปฟ้องเอากลับ
อืม ต้องต้องดูว่าเพื่อนเพื่อนขับยังไงก่อนอันดับแรก
ครับ
เพื่อนขับอ่าไม่คำนึงถึงความปลอดภัยใช่ไหม
ครับ
อ่าเพราะเพราะว่ามันต้องมีพฤติการไม่คำนึงถึงความปลอดภัยถึงจะริบได้นะ
อ่าใช่ใช่อ่าเมื่อกี้ถ้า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 ประเด็นนี้จบแล้วเพื่อนเอาไปแล้วก็ขับไปซิ่งเลยเห็นรถคุณมนตรีดูใหม่จังเลยแล้วก็เอาซะหน่อยโชว์สาวซะหน่อยสมมติ
อ่าโอเค อ่าปกติแล้วเนี่ยการลงโทษอาญามันต้องลงโทษผู้กระทำ ริบรถมันเป็นการลงโทษเอากับทรัพย์ถูกไหมครับ
ครับ
ทรัพย์ใครเป็นเจ้าของทรัพย์คนนั้นถูกกระทำทีนี้คุณมนตรีเป็นเจ้าของรถนี่คุณมนตรีไม่รู้ไม่ได้รู้เรื่องไม่รู้เห็นเป็นใจอะไรเลยเช่นเป็นไฟแนนซ์อย่างเงี้ย
ครับ อืม อืม
อ่าไม่เกี่ยวครับไปริบเขาไม่ได้แม้จะมีพฤติการก็ไปริบไม่ได้เพราะเขาไม่ใช่เจ้าของทรัพย์อันนี้ก็เป็นช่องช่องหนึ่งที่แต่ถ้าคุณมนตรีเนี่ย
อืม อื ม ครับ
รู้ไอ้เพื่อนคนเนี้ย ประจำละเอารถไปก็ไปขับโชว์สาวไปเฉียวซ้ายเฉียวขวา
ครับ ครับ
รู้อยู่แล้วดันดันให้ไป
อืม
อันเนี้ยถ้ามีข้อถ้ามีข้อเท็จจริงในคดีนะมีใครมายืนยันว่าไอ้เนี่ยมันไม่ใช่ครั้งแรก
ครับ
รถสีแดงของคุณมนตรีเนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกแล้วที่และที่นี่ขับออกมาเนี่ย
อืม
เฉียวเฉียวคนเกือบจะ ตายกันหลายรอบแล้วอย่างเงี้ย
อืม
ถ้ามีคนมาให้การอย่างเงี้ยครับคุณมนตรีโดนนะ โดน
<laughs> ต่อไปนี้
มันก็เลยกลายเป็นว่า
เออ
กลายเป็นว่าทำให้คนที่เป็นเจ้าของรถเนี่ย
อืม
จะให้ใครยืมเนี่ยดูให้ดีนะมันมีพฤติการยังไง
อืม ครับ
อ่าครับ
ครับ ครับสุดท้ายเราเหลือเวลาสองนาทีสั้นๆเจตจำนงของกฎหมายเนี่ยต้องการมาปกป้องอะไรในเมื่อยังไม่ได้เมา ยังไม่ได้อ่ะยังไม่ได้เมายังไม่ชนคนตายแต่มีพฤติการดังกล่าวเนี่ย
ครับโดยหลักแล้วเนี่ย ความปลอดภัยสาธารณะนะครับ เราจะใช้หลักการป้องกันมากกว่าหลักการไปตามลงโทษเขา
ครับ
ถ้าให้เขาชนคนตายแล้วเราค่อยมาริบรถเขามันไม่มันไม่ work เลยมันไม่ถูกต้อง
อืม
เราก็เลยป้องกันก่อนว่า โดยหลักความปลอดภัยสาธารณะมันถึงมีหลักว่าถ้ามีถ้ามีการเตรียมการก็ถือว่าลงโทษได้แล้ว
ครับ ครับ
นะครับเช่นเราจะเตรียมไปเตรียมวางเพลิงเผาบ้านใครเตรียมน้ำมันเตรียมไฟไว้แต่ยังไม่ไปเผาเลยแต่รู้ว่าจะไปเผาใคร
อืม อืม
ลงโทษแล้วครับลงโทษแล้ว
อืมอืมอืม
เพราะเราไม่ต้องการให้มันเกิด
ครับ
การกระทำก่อน
ครับ
ครับการความปลอดภัยสาธารณะเช่นเดียวกันเรื่องรถก็เหมือนกันเราต้องการการปลอดภัยจึงต้องมีการเตือนกันออกมาครับว่าอย่านะอย่าทำนะโดนริบนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม ครับครับครับโอเคครับผมได้ข้อเท็จจริงแล้วก็เชื่อว่าน่าจะกระจ่างมากครับผมขอบพระคุณนะครับท่านน้ำแท้ครับ
ครับ ครับครับคุณมนตรีครับยินดีครับดีครับ
ครับ ถือว่าได้ ความกระจ่างสำหรับท่านผู้ฟังมากพอสมควรนะครับเราไปติดตามทำข่าว ในประเด็นนี้เราก็มีหลากหลายคำถามเช่นเดียวกันโดยเจตจำนงอย่างที่ท่าน เลขานุการรองอัยการสูงสุดท่านดรน้ำแท้มีบุญสล่างระบอกเมื่อสักครู่ว่ากฎหมาย มีไว้เพื่อป้องกันนะครับโดยเฉพาะในกรณีดังกล่าวเพราะนั้นขับขี่แม้ไม่ได้เมาโดยพฤติการอย่างที่ว่าเนี่ยแต่ว่าขับขี่โดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยศาลมี ตามข้อกฎหมายให้ริบทรัพย์ได้พนักงานอัยการก็จะเป็นคนร้องขอในกรณีที่เมาแล้วขับแล้วมีพฤติการดังกล่าวแม้อันนี้กรณีคดีไม่สิ้นสุดนะถ้าคดีสิ้นสุดจบไปแล้วลงโทษไปแล้วจบไปแต่คดียังอยู่ในระหว่างการพิจารณาเนี่ย ถ้าเห็นว่าถ้าอัยการเห็นว่ายังไม่มีข้อกล่าวหาดังกล่าวให้เติมข้อกล่าวหาดังกล่าวไปด้วยเพื่อริบทรัพย์เข้าไปด้วยอันนั้นนี่เป็นความกระจ่างมากยิ่งขึ้นนะครับ